พี่บอยตาเองตาเอง เดี๋ยวนี่แล้ว ตัวหลังไอ้
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เฮ้ย
คนตึงอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โดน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 
ตัว
เฮ้ยโดน แต่ว่าไวไม่ธรรมดา อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว
ตัวเดียว
เออสิ
ไปยิงฟรีมันก็ตายดิเนาะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยไม่เหมือนในคลิปเลยเราอ่ะจากฉากว่าวะ
นู้ยิงบอทเหรอหนู
สถานีรางสไลด์อยู่ที่นี่
นะ
หนูยิงบอทเหรอ
รู้ไม่ยิงบอลหรอกใครจะเหมือนพี่บอลอ่ะแล้วใครจะเหมือนพี่บอลกับพี่ปายอ่ะโหในคลิปแบบบอดเล่าในคลิปบอดแล้ว
ปลายไหนวะคนไหนชื่อปลายวะ
พี่ปาย
คนไหนชื่อปลายวะน่ะ ผิดคนนะผิดคนนะ
พี่คนอะไร พี่ปายผมก็เลยพี่ปายตลอดนะพี่ปายพี่ปายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยินว่าปลายมันจะนะ
โอ้โหปายเฉยเลยเฮ้ยอย่าดิวันผมก็ทะเลาะกับไอ้เนยก็พออุ่นพอแล้ว
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ทะเลาะเรื่อง
อะไรอะ
ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะ
นะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อวานอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
ผมอยู่เฉยๆเองผมแค่ไปซื้อของในสุวรรณใช่ไหมมันก็ไปผมนะ โอ้เดี๋ยว
โอ้ตายวอแบบ
มีตัวเหรอ อยู่ไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
รู้แล้ว
สองตัว
เมื่อวานอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะผมไม่รู้จักมันเลยมันแค่มองผมอ่ะผมก็
โอ้
ไม่มองมันใช่ไหมมันก็บอกว่าเออมองมันทำไมผมยังไม่ไปแตะมองแม่งเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยว
มันเยอะนะมันเยอะนะมันเยอะนะ
ไม่ให้มองก็ปิดตาให้นะ
หนูไปตูบดิหนู
โอเคอ่ะหนูจูบเนาะ
ไปตูบตรงนี้
โอเคเลย หนูกำลังไปนะ
300ก็ต้องไปตูบให้ได้นะ
โอเคฮะ
จะบอกว่าไปอยู่กับตัวนี้แก เอาเหรียญนะน้อง
ไปที่คลังแสง
ตายหาแล้วฮะ ตามฮะพี่เจ๊ก่อนฮะ
ไว้
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไว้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 
โอเคฮะ
ไม่ต้องเกินไป มองบนฟ้ามองบนฟ้ามองบนฟ้าโอ้มันมาฝั่งนี้แล้วมองบนฟ้าเห็นไหม
มองอยู่มองอยู่
ลงเลยวิธี จะไปล้างห้อง
ตายนะ
มันหนีไปแล้วดิปล่อยมันมาไปต้องสงสารมันอ่ะคนเราต้องทำทุกคนเราต้องใจดีคนเราต้องทำบุญให้เขา เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย
เนี่ยน้อง
ฮะ ว่าไงพี่ อะไรยืน
พบศัตรูแล้ว
ลงหนึ่ง ลงสอง
ไม่เหรียญไหม
หนีไปแล้วพี่
ไปตรงนั้น
เนี่ย
ตรงหลังไอ้วอลอ่ะ มันวิ่งหนีไปข้างในพี่ ข้างนอกตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในตัวหนึ่งพี่
ตอนนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แก
เอาขึ้น
รัด
โอ้ทำไมไม่ปกป้องเลยหนู
ฮะ
ทำไมไม่ปกป้องเลย โอ้ยหนูเล่น
โอ้ยน้องมันเก่งสี่เกินไปมันเวอร์มันเวอร์
เล่น อะไร
อุ้ยน้องมันเก่งเกินนะพี่ปายเนาะว่าวะไอ้น้องมันเก่งเกิน
เก่งอะไรไปยิงคนไม่มีปืน
โอ้ลองดูคำพูดคำจาพูดไม่พอเลยเหรอเราอ่ะ
ยิงหนูมันไม่มีปืนหนู
โอ้โห
ไปที่คลังแสง
แม่งกูน้อยใจว่ะไม่งเหลือคนใส่ร้าย
หนูไม่มีปืนหนู
โอ้โหแม่ง
มันมีแต่ปืนใกล้
ร้องมีปืนใกล้
มันมีลูกซองก็บอกเดียวอยู่ไอวอลมันทำอะไรไม่ได้
มัน โห
เออคนเรามันก็มีหัวใจเหมือนกันนะเว้ยคนเราอ่ะโห
ไม่มีหัวใจ
พี่น้องเราก็เหมือนกัน
ทำไม
ไม่มีหัวใจก็ตายเดี๋ยวเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมวะไม่ ทำไมอ่ะแล้วมันก็ผิดไปหมดเลย
ช่วยด้วย หนู
ช่วยคนเดียวเลยไปไปไป แล้วไปไหมคนเดียวอ่ะ
บาเลตไปไหนหมดวะ
ไปอ่ะอย่าไปนะอย่าไปนะอย่าไปนะ
วิ่งหาบาเลตตั้งนานวิ่งไม่เจอสักกระบอก
ไม่ไม่รู้ก็จะไปอะน้องก็จะไปครับ
มันดัก สไลด์มันดักหน้าสไลด์ไม่ต้องไป
ก็มาก็มาก็ยิงหัวมาก็มาก็มาผมจัดการเองคนนี้คนนี้คนเจ้าของแหละพวกนี้
ถ้าลุกไม่ต้องชุบนะพี่ใบอีเด็กนี่
<laughs>
มันดักหน้าสไลด์อ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกมันอยู่ข้างบนเราสไลด์ไปมันก็อยู่ข้างบนใช่ปะมันก็อยู่ตรง
แต่เราเล่นนี่อ้าวไอ้เหี้ยมาดิ
เอ้ยพาเพื่อน
นี้ ชูชู
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเราต้องมาลอยหลังกูตลอดเลยวะไอ้เด็กเว้ยไอ้เด็กเปรตไอ้เด็กหัวด้วยไอ้เด็กจังไรไอ้เด็
ฮ่าฮ่า
กอัปปีไอ้เด็กเวรแล้วไม่จบเอากูเอาไอ้ต่อไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ห้าห้า
โถไม่กลัวผมเพิ่งอ่อนให้ว้ายไอ้เฮียเป็นเฮียแล้วไม่เอากูตลอดเลยว่าพวกมึงเนี่ยโรคจิตเหรอโรคอะไรเนี่ยโอ้
ก็ไปโดดมันโดด
ไม่พอออกมาดีกว่า
ไปโดดหามันมันก็ยิงเนาะ
อะ
ว่ามาเด็กคนนี้พูดไม่พอนะคือจะเอาออกแขนที่จะเตะออก
โอ้โห แรงมาก
แล้วก็บอกโอเคเลยลูกเอาออกเลย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะพี่เค้กโอ้
ตรงที่บายเนี่ย
ไอ้นุ้ยอยู่ตีนเหรออย่าโดนตีนอะไรอย่างเงี้ยมาหาหน่อย
เนาะ
อยู่ไหนวะ
ตา เหลือเม็ดเดียว จอยวอร์มได้
โอ้มันซ้ำพี่เหรอ เออ ที่ฉันนี้
ดามไหม
Double kill.
บาเลตก็บอกเดี๋ยวเล่นยากว่ะ
เออสองกระบอก เจ๊คือบอกหนึ่งอยู่
โอ้ ผมเล่นสามบอกกับพี่ผมไม่อยากจะมู
มันมาแล้วน่ะเห็นไหม
ให้น้องช่วยไหม
ช่วยดิ
ออนวอน อยู่ไหนวะ
และ
เอ้ยมันมีอะไรอ่ะมันมีบาเลตไหม เอาปะ
เนื้อ
อยู่ไหนวะ
ไม่ กองยาวสามกับสไนน้อยอ่ะสไนอะไรไม่รู้เค้กเรียกไม่เป็น
อ๋อ เดี๋ยว
บาเลส
ไม่ใช่บาเลต
อ๋อไอ้ปืนเนี่ยพี่เอ็ม
ไอ
เอ็ม24อ่ะ
มันแรงอยู่เหรออันเล็กๆอ่ะ
มันก็แรงอยู่แต่มันยิงนะแต่มันยิงเบาตอนที่หลังเกมเท่านั้นแหละ
มาจะได้ AWY อ่ะตอนนั้น
ไอ้นู้นไง
มันไม่
อันนี้ศพใครวะเนี่ยศพพี่ปายปะเนี่ย
ไปที่คลังแสง
บอกพี่บายจะมีบาเลตอ่ะ
โอ้ยเฮียโอเคดีดีแล้วผมไม่ได้หยิบ
เอซีก็แรง
พี่วินหนึ่งพี่เอาเอวพี่ผมมีที่เบิร์แสง
ฮะ
ผมมีที่เบิร์แสงเอาเปล่าพี่
กำลังยึดจุด
เอว
โอ้นี่ไง
ชุบชีวิตอยู่
เอาเดี๋ยวดิ
เอาเอา เอาเอาเอา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้นุ๊กขอหาตีนก่อนแล้วกันช่วงนี้นุ๊กหิวตีน
เฮ้ยทำไมทำไมสไลด์มันแดงสไลด์มันแดงสไลด์แดงสไลด์แดงคน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ถอยเลยผมจัดการเองพวกเนี้ยพวกกระจอกผมเองแหละผมจัดการเอง
อยู่กับใครวะเนี่ยมันไม่รู้มันอยู่ตรงไหนว่าอยู่ตรงนี้
เออน้องจัดการเองน้องจัดการเอง
มาแล้วเปล่า
โทษที
ไม่มีนะ
จะไม่รู้ว่ากี่ตัว
มีเอสวีที
โอเคไป
ไปตรงนั้น
ไอ้นุ๊กมาละไปไหนว่ามา
มีคนวิ่งด้วย
ล่วง
ด้วย
โดนไหนอะ
โอ้มันซ้ำไม่สนโลกเลยอ่ะ มันเอาคิวอย่าง
โดนตัวไหนอ่ะ
ขอของหน่อย
หลายตัวเลยอะพี่ผมอะ
ไหวปะ
ไหวชิวผมอะไม่ต้องห่วง
ไหวไหมไม่ไหวมันไม่ไหว ไม่รู้ไม่ไหวหรอก เยอะขนาดนั้นไม่ไหว
ขอของหน่อย
วิ่งช้าจังวะ
ไม่ไหวหรอก
พี่ปายเชื่อใจน้องพี่ปายเชื่อใจน้องเชื่อใจน้องเชื่อใจน้อง
ลงไป ลงไปตู้
เม็ดเดียวร่วง
ได้
ดาวเพิ่ม
มาดิพวกกระจอกไม่ได้เก่ง
ตู้ ลงไปตู้โอ้ยไหว
เฮ้ย
ไหนวะ
โดนรับได้หรอ ลงไปตู้
รู้แล้วรู้แล้วเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะ
อย่าไปฝั่งนั้นดิมันอยู่ตรงรางสไลด์น่ะ เอาครับ
อ๋อ
นุ
ดาวดาวดาว
ไปตรง
ดาวดาวไอวอลดาว
Double kill.
ต้องไปไหนได้ไหนที่ไปไหนไม่ได้อะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่200พอแล้วพี่อะ
ไปส่องระวังนะแถวนี้เยอะเลย
พี่เห็นแล้วมันอยู่ในบ้าน
ทำไมกูชุบพี่ไม่ติดพี่เกิดมาแล้วเนี่ย
ร่วง
มาชูเออมาช่วยหน่อย
ร่วง วงแรงเข้าวงดีกว่า
มาช่วยหน่อย
Triple kill.
มีวงแรงจริง ชิบหายละไอ้สักเกิด
ต้องการต้องการเป็นตี้ตอนนี้ต้องการเป็นทีม เป็นทีม โอ้ยเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
จงรอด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 
ด้านล่างไหม เจ็บหนักเจ็บหนัก
โดน ต้องไป
ตัวขับรถ
ข้างล่างนี้ปะขอยาหน่อยดิใครมียาปะ
ไม่มี
มันเข้าไปชุบกันมันเข้าไปชุบกัน
ไอ้ตรงมาไม่ได้
โอเค ตู้ชุบเหรอ อืม
สวย ชู
อีกตัวนึง
เอาอีกแล้ว
Quadra kill.
ได้ได้ได้
ลงไปจุ๊บ ลงไปจุ๊บ
อะไรนะอะไรนะกำลังจุ๊บกำลังจุ๊บเราเป็นนิ่งกำลังนิ่ง
ไปจุ๊บเร็ว
โอเคจุ๊บแล้ว
เออทีนี้หมดแล้ว มีของให้เก็บไหมนุ
ฮะ
มีของให้เก็บไหม
ไม่มีเลย
โอ้วงบีบอย่างไร
เฮ้ยมันยิงกัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยากพูดเรื่องอะไรมั้ง โอ้เซ็งว่ะของไม่มีเซ็งว่ะ
เป็นแล้ว
เซ็งว่ะ
อืมว่าไงคะเตง
ว่า
อืม
แพ้ตัวเอง
Dominating.
เขาเล่นเกมอยู่
มีว่าไงใครตัวเอง ว่าไงแค้นตัวเอง
ในบ้านในบ้าน
เองตัว
ในบ้าน
เอง
ในบ้านเข้าได้
ตาเองตาเอง ตาเองตาเอง
อืมอะไรเสีย
ตาเองตาเอง
ไม่ใช่เหรอเขาส่งวิชาคณิตให้เดี๋ยว
เอ้ยไปเก็บของเก็บของเก็บศพได้ไหม
เข้าเลย
โอ้ที่หนึ่งอีกแล้วเอาพวกวันนี้มันวันอะไรวะ
อ้าวหนู แพ้
พูดที่หนึ่งทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะพูดที่หนึ่งทำไม
เกม
ไม่เกี่ยวเนอะ
อ้าว อะไรอ่ะ
โหโอ้โหวันนู้นยิงไม่เป็น
ตรงไหนวะ
พูดที่หนึ่ง เนี่ยหนูตายเลยอ่ะ
เองตาเอง
อะไร
ตาตาเอง
จะดาวจะดาวเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ยองพี่บายแต่ไม่รู้มันกี่
มันชุบกันอ่ะ
ชุบเลยชุบเลยพี่เคชุบเลย600ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ตาเองตาเอง
เป็นไรอ่ะ
หลังรถ พี่บายตาเองตาเอง เหลือนี่แล้ว ตัวหลังไอ้
เอ้ย
เอาเลย
เอ้ย เอ้ยเวอร์เอ้ย
คนตึงอยู่แล้ว
เอ้ย เอ้ย
โดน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 
ตัว
เอ้ยโดน แต่ว่าไวไม่ธรรมดา อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว
ตัวเดียว
ร้อยสิบ สวยเฮ้ยเวอร์ เดินเจ็บมากอีก
Rampage.
ใจเย็น
สวยน้องสวยน้องสวยน้องดีมากเลยน้องดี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 
โคตร ซัมเมอร์มันไม่น้อยหน้าใครจริง
โอ้โห11 คิวโอ้โหจะโม่
ตาเองตาเอง
17 คิวดู damage นะคนละรุ่นเลย
อยู่
ตาเองตาเองมันมองมันมอง